สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูโปรแกรม Nox นะครับ เป็นโปรแกรมที่สามารถเล่นเกมมือถือบนคอมพิวเตอร์ได้ หลายๆเกมหรือหลายๆ account ในเวลาเดียวกันนะครับ โปรแกรมนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Nox นะครับ หลังจากติดตั้งแล้วก็จะมีไอคอนอยู่ 2 ชนิดนะครับ คือ Nox Nox และ Multi-Drive ครับ โดยไอคอน Nox นี่จะใช้สำหรับรันเกมตัวเดียวนะครับ ส่วน Multi-Drive นี่จะใช้สำหรับการรันเกมทีละหลาย ๆ ตัวหรือควบคุมการทำงานของเกม นี่เราลองคลิก ไอคอน Nox นะครับ นี้ผมได้ install ไว้แล้ว นี้โปรแกรมก็จะรันหน้าตาของมันก็จะคล้าย ๆ กับ BlueStacks โปรแกรมนี้จะมีไอคอน ซึ่งเป็น shortkey ต่างๆไว้อยู่ทางด้านขวามือนะครับ มีทั้งการ กดเพิ่มเสียงปิดเสียง การกดไปที่หน้า Home และอื่นๆเหมือนคล้ายๆกับแท็บเล็ตเลย นี่ผมลองรันเกมที่ได้ติดตั้งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูความเจ๋งของมันกันว่ารันเกมเป็นยังไง นี่อันนี้ก็เจ๋งนะครับ สามารถย่อหน้าต่างได้ นี่ผมลองเปิด Multi-Drive ขึ้นมา อัน Nox อันแรกนี่ก็คือตัวที่รันอยู่นะครับ ตัวที่2นี่ยังไม่ได้รัน อันนี้ผม add emu เข้าไปแล้ว เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรที่เราอยากจะเปลี่ยนก็ได้ สมมติเกมแรกเราเล่น .arena เราก็เปลี่ยนชื่อเป็น .arena เกมที่2นี้ผมโหลด Hertz กด Search ไว้นะครับ เราลองรันดู มี account เดียวกันนะครับ รัน2หน้าต่างพร้อมกัน นี่มันสะดวกมากเลย ถ้าเกิดคนเล่นหลายๆเกมเราต้องมานั่งรอ เวลาเพื่อแบบ รอไก่หรือว่ารอหัวใจคุกกี้รันอะไรเงี้ยครับ เปิดหลายๆเกมพร้อมกันจะได้ไม่ลืม สามารถ add เพิ่มได้อีก นี่ลอง add emu เพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง เป็น3อัน นี่มัน add ได้ มากเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ ประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ครับ ถ้าคอมแรงก็ add ได้เยอะ ตอนนี้เราสามารถ add account เข้าไปเพิ่มได้อีก นี้เดี๋ยวจะลอง add account เพิ่มเข้าไปดู นี่เป็น account เดียวกัน ก็จะขึ้นมาถามนะครับ ว่าให้ account Google Play คืออะไร แล้วก็ใส่ อีเมลพัดลงไป พอใส่เสร็จแล้วเราก็ สามารถค้นหา Play Store หาเกมที่เราอยากเล่นได้ สมมติเราอยากเล่น Cookie Run เราก็เสิร์ชคำว่า Cookie Run นะครับ นี่ก็สามารถใช้งาน โปรแกรม Nox เล่นเกมบนมือถือ เอามาเล่นบน PC ทีเราหลายๆเกมพร้อมๆกัน หรือว่าเล่นเกมเดียว แต่ว่าอยากสร้างตัวหลายๆตัวละครพร้อมๆกันก็ได้ นี้มันมีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับคอเกม ขอบคุณครับ